สวัสดีปีใหม่ครับ นะเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ชาว YouTube ทั้งหลายนะครับชาวที่คนที่รักการเกษตรนะครับ จะทำคอกกงคอกไก่นะครับนะ ปีใหม่นี้ก็ หกแปดแล้วนะ แก่ไปอีกหนึ่งปีนะอ่าสองศูนย์สองห้า ก็ขอให้สิ่งดีๆนะครับนะเข้ามาในปีนี้นะครับสิ่งไม่ดีก็ ให้มันหายไปนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับนะ ขอให้มีเงินสิบล้านร้อยล้านนะนะ อ่ะมาดูว่า Bowvee ทำอะไรครับนี่เมื่อวานก็ทำให้ดูครับ ตัวนี้เป็นปัญหาของเกษตรกรที่ทำคอกไก่นะครับถ้าทำเสาไม้แล้วเนี่ยมันต้องไปโบกปูนกันปลวกใช่ไหม วิธีใหม่ประหยัดแบบประหยัดไม่ต้องโบกปูนนะก็คือนี่ครับ หาขวดพลาสติกนะครับ นี่ครับ ขวดพลาสติกนะขวด ใหญ่นะครับนะถ้าเป็นเสาก็จะเป็นขวดใหญ่นะครับถ้าเป็นพวกคานพวกไม้ไผ่ก็จะเป็นขวดเล็ก นี่เราตัดนะครับนี่ ขวดแรกตัดเฉพาะตรงนี้ออกนะครับตูดไม่ต้องตัดแล้วก็ ลนไฟเลยครับนี่ มันก็จะติดแนบเลยขวดที่สองนี่คือตัดหัวตัดท้ายนะครับนะ แล้วก็ลนไฟครับเนี่ยเหมือน Bowvee ลนให้ดูครับ นี่ครับ ลนนะครับมันก็จะแนบเลยครับ หมุนเลยครับ หมุนรวยๆเลยพี่น้อง อ่า ปวกเนี่ยไม่กินนะครับนะอยู่ได้เป็นสิบปีเลยครับนะ อ่าเขาว่างั้นนะยูทูบเบอร์ฉลามน้อยทองเนตรบอกมานะครับนะ Bowvee ดูช่องฉลามน้อยทองเนตรช่องบ่าวนิวช่องบ่าวน็อตนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดีเจน้อยมาแล้วครับอ่านักร้อง นักร้องทุนี่เป็นไรครับโอ้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย นักร้องเมื่อวานก็กวนวันนี้ก็กวนอีกเนาะเนาะ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค อ่านั่นอ่าอ่าได้แล้ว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  ไม่ลองไม่ลองพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว โอเคครับสวัสดีครับแค่นี้ก่อนครับ